หลังฝนตกหนัก รถหลายคันต้องลุยน้ำท่วม และนี่คือหนึ่งในเคสที่เจอบ่อย เครื่องสะดุดหลังลุยน้ำ ลุยน้ำแล้วเครื่องดับ เปิดดูแล้วครับ มีน้ำอยู่ในระบบทั้งในกรองอากาศและบางส่วนเข้าถึงห้องเผาไหม้ น้ำที่เข้าไปแม้เพียงเล็กน้อย อาจทำให้เครื่องยนต์จุดระเบิดไม่สมบูรณ์ เกิดอาการสะดุดหรือถึงขั้นเครื่องพังได้เลยครับ ช่างจะตรวจตั้งแต่ระบบอากาศ หัวเทียน ระบบไฟ และน้ำมันเพื่อไล่น้ำออกทุกจุด ก่อนทดสอบเครื่องให้แน่ใจว่าเดินเรียบเหมือนเดิม ถ้ารถลุยน้ำมาอย่าเพิ่งสตาร์ททันที ให้เรียกรถลากเข้าศูนย์ ตรวจจะปลอดภัยกว่า เพราะน้ำเพียงนิดเดียวอาจสร้างความเสียหายทั้งระบบได้ครับ ลุยน้ำมาแค่ไหนเราก็ซ่อมจบ มั่นใจมาตรฐานศูนย์บริการสยาม Nissan TKF เพราะทุกปัญหาของเรื่องรถต้องได้รับการดูแลและแก้ไขที่ถูกวิธี ศูนย์บริการ Nissan TKF ของเรามีช่างที่ชำนาญการ เครื่องมือครบ มาตรฐานศูนย์บริการ หากรถของคุณมีอาการผิดปกติ แวะเข้ามาตรวจเช็คและซ่อมได้ที่ Nissan TKF ของเรานะครับ Nissan TKF One Stop Service ซ่อมได้ครบจบในที่เดียวครับผม